สวัสดีครับผมอยู่ผม YaTalibn ครับผมในคลิปนี้ก็เป็นคลิปอ่าพูดธรรมดานะครับไม่เกี่ยวอะไรกับเนื้อหาเกมอะไรเลยนะครับผมก็ วันนี้นะครับผมก็จะเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับผมก็ตอนนี้ก็กำลังจะขึ้นรถทัวร์แล้วก็ลิงตายอ่ะไม่ไม่เกี่ยวนี่ไม่เกี่ยวใครฟันลิงกูเนี่ย
ตายเข้าสกุลเลยลิงตาย
<laughs> โอเคครับผมพูดเอ้ยนี่คนขับใช่ไหมครับ
ได้ครับผม
คนขับช่างเซ็กซี่เหลือเกินฮะขอนั่งข้างหลังได้ไหมเนี่ย นี่ไปไหนฮะเนี่ยรถรถคันนี้ ผมจะไปลงสายใต้ใหม่ฮะ
ไปพัทยาครับ
ไปทุกที่ยกเว้นบ้านพี่ย่าพี่
เอาได้ครับอ่ะเอาไปส่งให้
ส่งยังไงครับผมรถนี้ผมเห็นจอดตรงนี้มาหลายปีไหมครับไม่เลื่อนไปไหนเลยวิ่งได้ฮะ
อ๋อวิ่งได้ครับวิ่งได้
ใช่เรื่องหรือเปล่าโกหกวะเนี่ยไอ้เหี้ยแพนด้าหลบก่อนถอยหน่อยถอยหน่อย
ได้เรื่องครับ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณมาขับเองได้เลยนะครับเอาไป
อ่าฮะ เฮ้ยไหนไหนมาครับ
ไอ้เหี้ย
ออกก่อนแพนด้า
เหยียบเกียร์ไหมนะ
ไหนเกียร์วะหาเกียร์ไม่เจอเอามีว่ะมีหรือไม่มีวะ
ตายห่าแล้วมึงหาเกียร์ไม่เจอ
มันไม่มีเกียร์เนี่ย
ขับขับรถไปบนไอ้เหี้ย
แม็กแม็กขอบ
เดี๋ยวผมจะไปลอยกระทง
แม็ก
ลอยกระทงพ่อมึงเขาจะเดินทางแล้ว
มา จริง จริงเลย
ออกก่อนออกก่อน ออกก่อน
ไอ้เหี้ย
โอเคครับผมก็ผมจะเดินทางวันนี้นะเดินจริงๆนะไม่ใช่เดินในเกมนะครับผมก็ ไปแปดวันด้วยกันกลับมาอีกทีก็วันที่สิบเจ็ดนะครับผมก็เลยมาทำคลิป
ไปสบายนะพี่ไปสบายนะ
ไม่ สบายดิมันเป็นรถชั้นเดียว มีแอร์ด้วย
มันไม่ใช่รถกระบะ
โอ้สบายเลย
แล้วก็นะครับผมผมก็ไม่ได้นั่งหลังกระบะนะครับผมก็ไปรถทัวร์นะฮะ
มึงมาแขวะเหี้ยเลยเลย
ก็
แต่เป็นคอเป็นคอ
อีกแปดวันเอาไว้เจอกันนะน้องๆก็เลยทำคลิปมาบอกอาจจะมีคลิปเล็กๆน้อยๆลงบ้างระหว่างที่
แม็กของกูอยู่นี่
ฮะ
พี่ไม่อยู่นะครับผมก็
จะน้อยเด็ก
ดูดูไปพลางๆก่อนนะครับผมรอพี่ไปพลางๆก่อน นะฮะก็คลิปนี้ก็มาบอกแค่นี้แหละที่เหลือก็หวดกันนะฮะ
อ้าวไอ้นั่นตี
อ้าวไอ้เหี้ยมึงตอนแรกผู้โดยสารเหรอ
ไปเด็กช่างตีกันเด็กช่างตีกัน เด็กช่างตีกัน
ไอ้เหี้ยในเก๋าไอ้เหี้ยแม่มึงแพนด้ากับมึงรับไหนเนี่ย
อ่าอ่าอ่า
วิ่งนะฮะจังหวะนี้
พวกมันน้อยพวกมันน้อย
เอามีดนะมีดมามีดมา
เฮ้ยเฮ้ยลิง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 หลุดไอ้สัตว์มา
เอามีดมา
เฮ้ยพี่ยาพี่ยาอยู่นี่พี่ยาอยู่สะพาน
สบานพ่อมึงอะอะไรกูทันเหรอเด็กขอคุย วิ่งอย่างกระเตาจะมาไล่ The Fat
บ้านแล้ว
I am the Fat รู้จักว่า I am the Fat
ไป
เออมันไปบ้านเราแล้วไอ้เหี้ย เกิดแล้ว
หาเจอเปล่า หาเจอเปล่า
เจอไม่เจอวิ่งตาม อะไรอะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นคุยกันดีๆ
อะไรเมื่อกี้ห้าวไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
โอ้ยโอ้ยเหี้ยอุตส่าห์หลุดติดมาแล้วมีควายตกไปแล้วเมื่อกี้ติดตัวหนึ่ง
กินแล้วพี่